คิดถึงก็เลยมา เราเก่งมากบอกเลย พระพี่มิงอยู่ เสร็จแล้ว
อันนี้ตัวอะไรอะ โชว์เขาดิ ใช่ไหม
พี่มามิงนั่ง
ทำไมพี่กลายเป็นแบบนั้นนะ
เรียนอยู่ไงก็ ใช่เราจะอธิบายให้ดูนะคะทุกคน ก็ตอนนี้เราพูดได้แล้ว นี่ก็คือพี่มามิงนะคะ ก็จะอันนี้เป็นคอมพิวเตอร์ที่เขาใช้สอบเมื่อกี้ส่วนอันนี้เขากำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้แบบเอาขาขึ้นสองข้างแบบนี้สองข้างเลยแล้วก็นี่เป็น <laughs> เฮ้ยเราลืมวาดหน้าแอบเติมหน้าก่อน นี่ไงมีหัวนะอยู่นี่แค่เดี๋ยวเติมตัวก่อน นี่ไง ก็พี่มิงเป็นมนุษย์ต่างดาวไม่ใช่หรอก็แบบนี้แหละ ทุกคนค่ะเลยค่ะ เห็นไหมเจดาเองบอกว่าสุดยอดเลย ใช่ไหมล่ะเจดา กำหมัดกำหมัดอะไรเขายิ่งชอบเลยเนี่ยจะเก็บรูปนี้ไว้โพสให้ทุกคนดู ไม่หัวขาดแล้วเนี่ยต่อตัวลงมาแล้วนั่งแอนไปนิดนึง ที่มันมีหัวลอยได้ไม่เขาแบบสอบโดยการแบบระยะไกลแบบเนี้ยแล้วก็แบบนี่ เข้าไม่ถึงได้ไงเนี่ยสุดยอดมากเลยนะ ทุกคนคะก็ <laughs> เมื่อกี้สนุกไหม สนุกมากค่ะ <laughs> ก็นี่ก็เป็นพี่มามิงรูป limited นะคะ หาซื้อที่ไหนไม่ได้ค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะให้ดูนะ <laughs> พูดได้แล้วเพราะพี่มามิงสอบเสร็จแล้ว ใช่ ก็คือมันก็จะมีชุดจังเก้นที่เราไม่เอาเพราะว่าเอ้ยมีคนใส่ไปแล้วเดี๋ยวก็จะซ้ำใช่ไหมล่ะอาจจะไม่สนุกสนานแล้วก็ไม่เอาชุดจังเก้นกิโมโนที่เลือก ที่ไม่เอาเพราะว่ากิโมโนเป็นไงนะ <laughs> มอมอหนู พี่วิงบอกกันดู กิโมโนเป็นไงอ่ะอ๋อเพราะว่าถ้าเราใส่มันอาจจะ น่ารักดีแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปคาเฟ่แล้วเราถ่ายรูปลง IG อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมล่ะซึ่งมันเป็นสิ่งแปลกใหม่ที่เรายังไม่เคยใส่งานทูช็อตเราก็เลยยังไม่เลือกชุดนี้เพราะว่ายังไม่รู้จักคุ้นชินดีใช่ต่อไปชุดไทยชุดไทยทุกคนเคยเห็นแล้วก็เลยตัดออกไปก่อนเพราะว่าชุดจังเก้นเราก็เป็นชุดไทยประยุกต์ใช่ไหมล่ะก็เลยโอเครวมกับชุดจังเก้น แล้วชุดกี่เพ้า ชุดกี่เพ้ามันก็ดูน่ารักดี แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยู่ที่ฮอลล์มันอาจจะแบบว่าหนาวหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นชุดแบบรัดรูปนิดนึงใช่ไหม มันก็เลยตัดไปก่อนนะคะ แล้วก็ตอนแรกมีชุดเมดด้วยใช่ไหมที่ขอมา แต่ว่าชุดเมด เอามารวมกับชุด แมวก็เลยกลายเป็นหนึ่งชุดรวมกันค่ะ <laughs> ชุดเจ้าสาวไม่เห็นมีใครมาขอเลย จะเป็นเจ้าสาวได้ไงอะใช่ไหม แบบนี้มันก็ไม่แฟร์สิถ้าจะมาถ่ายกับเจ้าสาวอ่ะ ใช่ไหมทุกคน ทุกคนคะ มันก็ไม่แฟร์ แล้วเราก็ยังเป็นเด็กหญิงอยู่เลย ตอนนี้เรายังไม่ใช่นางสาว เราเป็นเด็กหญิงอยู่ <laughs> ชุดนักเรียนญี่ปุ่นที่ได้โหวตมา เอามารวมกับฮาราจูกุค่ะ ทุกคนรู้จักฮาราจูกุไหม มันก็จะเป็นแบบว่า สไตล์แฟชั่นญี่ปุ่นที่มันเป็นแบบว่าที่เขาจะแต่งตัวแบบติดกิฟต์สีสันสดใส แล้วก็ติดสติกเกอร์ แล้วก็แต่งตัวสวยๆ แบบว่า แฟชั่นที่มันเป็นหลาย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 สี <laughs> ไม่พูดนานลืมแล้วเนี่ยพูดยังไง <laughs> ใช่ เดี๋ยวใส่สูทไปครับ อ้าว จะประกาศอะไรเปล่าครับ <laughs> นั้น3ขวบ ใช่ ชุด3ขวบ ชุดนักเรียนญี่ปุ่นเอามารวมกับฮาราจูกุ สำหรับใครที่โหวตชุดนักเรียนญี่ปุ่นไปนะคะ ก็ยังไม่ต้องผิดหวังว่า เอ้ย ทำไมไม่เลือก อุตส่าห์โหวต ก็คือเอามารวมกับฮาราจูกุนะคะ แล้วก็ DIY Dino อันนี้เลือกไปแล้ว แต่ว่าจะมาสปอยอีกทีนะว่าจะเป็นแบบไหน หรือว่าใครมีแบบว่าไอเดียก็เสนอได้นะคะ ใน DM ค่ะ <laughs> แล้วชุดหวานๆ แล้วก็เอามารวมกับชุดแมวเมี้ยวเมี้ยวแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เลยตัดชุดหวานๆออกไป เทเลทับบี้ ถ้าเกิดว่าเราเป็นเทเลทับบี้จริงๆ เราก็ต้องใส่หมวกคลุมใช่ไหม หรือว่าเราจะต้องแบบใส่อะไรที่มันดูเป็นเทเลทับบี้ มันก็เลย แบบว่ายังไงดี มันก็เลยเหมือนจะไม่เห็นเราชัดเจนนะคะ เพราะว่ามันเป็นชุดที่ ยึบยึบยึบ <laughs> ยังไง ชุดไดโนเสาร์ ใช่ ชุดไดโนเสาร์ ไม่ได้ไดโนไม่เศร้าค่ะ แล้วก็ชุดดาวอังคารของพี่มามิงก็ยังไม่เอาดีกว่า เพราะว่ายังไม่ใช่สไตล์นะคะ ก็เลยให้พี่มามิงก่อนเลยละกัน ชุดสไตล์เกาหลีก็อาจจะมารวมกับชุดเท่ๆค่ะ คูลๆค่ะ คอสเพลย์ก็อาจจะเอามาผสมกับชุดแมวนะคะ <laughs> ก็ดูก่อน อาจจะผสมกับฮาราจูกุก็ได้ ใครจะไปรู้ แล้วก็ชุด คานาโอะไปดูมาแล้วเหมือนจะมีคนเคยใส่แล้ว ซึ่งเป็นตัวละครในเรื่องอะไรสักอย่าง ซึ่งเราไม่รู้จักเราก็เลยยังไม่เลือกชุดนี้ค่ะ แล้วก็มีชุดงู ไปดูมาแล้วโจทย์นี้ยากมากๆชุดงูอ่ะ แต่เรามีงูนะรู้ไหม เดี๋ยวจะเอาไปด้วยก็ได้ถ้าใครอยากถ่ายกับงูอ่ะ เรามีงูเหมือนกันนี่ เลี้ยงงูไว้1ตัวนะคะ ให้ทุกคนดูเลยเผื่อคิดถึง ยังอยู่ อ้าวอ้าว ก็ชุดนี้รู้สึกว่ายากมากๆ เพราะว่าถ้าเกิดว่าแต่งเป็นเมดูซ่ามันก็ต้องมีงูเยอะๆใช่ไหม ก็เลยยาก เพราะเราเลี้ยงงูตัวเดียว <laughs> แล้วก็ชุดแซนตี้ก็อาจจะมารวมกับชุด หนาวหรือเปล่า หรือว่ายังไงก็ลองดูอีกทีนะคะ เฮ้ย ดีดนิ้วได้ โอ้ยา เฮ้ย แต่ว่าไม่มีเสียงอะ เสียงเบา แล้วก็ชุดแฮร์รี่พอตเตอร์ก็รู้สึกว่าเรายังเข้าไม่ถึง เราต้องไปดูก่อน <laughs> ก็เลยเลือกได้ชุดตามที่บอกเลยก็คือ ใช่ เลือกชุดแรกก็เป็นชุดโอโตนะ เพราะว่าคนขอมาเยอะมากๆ แล้วก็เป็นเพลงแรกที่มีเสียงแชมพูในเพลงจริงๆ แบบว่าเราร้อง ซึ่งจะได้ยินเสียงเราชัดมากๆ เพราะว่ามีแค่9คนเอง เซมบัสสึ9คน ก็ชุดยาวแงก็ไม่สปอยค่ะ คาวาอิเดะ <laughs> ก็อาจจะเป็น แมวหรือเปล่านะ เฮ้ย เราข้ามชุดจังเก้นไปได้ยังไง ชุดจังเก้นคนชอบเยอะมากๆ เป็นชุดที่แชมพูออกแบบเองใช่ไหม คนก็เลยบอกว่า เฮ้ย ชุดนี้ไหนๆก็ซื้อมาแพงแล้ว เอาเลย <laughs> ก็เลยโอเค แต่ไหนๆเราก็ไม่ได้ใส่ไปงานนั้นใช่ไหมล่ะ ต่อไปเป็นชุดไอโนที่เราไม่สั่งเพราะว่าที่บอกว่ามันจะซ้ำกันใช่ไหม เพราะว่าทุกคนเคยเห็นแล้วอาจจะดูธรรมดาเกินไป ซึ่งเราเป็นคนไม่ธรรมดา <laughs> ใช่ เราเป็นคนแจ๋วแจ๋ว เราก็เลยทำเองดีกว่า อย่างนี้เลย แล้วก็คูคูเท่ๆ ก็ บวกกับหน้าหนาว ถ้าเป็นคูคูเท่ๆ มันก็เป็นคูคูก็เย็นๆใช่ไหม แบบหนาวๆเย็นๆ ก็อาจจะ หล่อเท่หรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นแนวหน้าหนาวไปเลยก็ได้ ก็รอดูนะคะ <laughs> ไว้จะมาบอก ก็มีฮาราจูกุอันนี้รู้สึกว่าอยากลองแต่งแบบนี้มานานมาก ซึ่งถ้าไปงานจับมืออาจจะแบบว่าไม่สะดวกเพราะว่าเราต้องคุยกันใช่ไหม แต่ถ้าถ่ายรูปอะทุกคนจะได้รูปไปด้วยใช่ไหม แล้วก็แบบว่าติดกิฟต์เยอะๆ ซึ่งเราไม่ได้ติดมานานมากแล้ว ทุกคนลองไปพิมพ์ใน Google ว่าแฟชั่นฮาราจูกุค่ะ ทุกคนจะเห็นเลยว่ามันน่าสนใจมาก แต่ว่าแชมพูไม่แน่ใจว่าจะใส่วิกไหม ต้องลองดูก่อนว่าเข้าไหม แต่ว่าแบบนี้ก็น่ารักใช่ไหม <laughs> เราจะมาถ่ายรูปคู่กับน้องงูบ้าง เท่แดง ชุดนี้เหมือนชุดชาวสวนพอดีเลย อ้าวงู ชิดๆ หนึ่ง
เด็กตัวน้อยที่มีรอยยิ้มมันชื่นใจ
สอง
เด็กน่ารักน่ามองน่าชมไม่เหมือนใคร
3 แล้วก็วาดรูป
เธอสวยเสียจน
คุณงูก็ได้นะคะ
หัวใจ ละลาย ถ้าพบถ้าเจอก็คงอาย เด็กคนนี้เธอมีอะไรที่พิเศษ ทำให้หลงทันทียังไม่มีสาเหตุ สดใส ในตา น่ามองเหลือเกินน่ารักเพลิดเพลินจนต้องยิ้ม